เออไม่ไกลนะ ได้อยู่
Intro ก่อนถ้างั้นนะ
Respect futurism and fuck dictatorship. Goodbye Thai justice and see you again democracy. ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ความยุติธรรมจะคำตัดสินถูกลำเลียง พิสูจน์ความจริงประจักษ์ตาช่างตุลาการมันลำเอียง สิ่งที่พวกมึงทำมันเหยียบย่ำสิทธิ์หกล้านเสียงปัดทิ้งเหมือนเศษเนื้อข้างเขียงเจ้านายไม่ปลื้มมึงข้ามเถียง แค่เพียงยุบหนึ่งกลับกำเนิดขึ้นมาสองจิตวิญญาณแห่งเสรีภาพมันไม่มีวันหมดและมัวหมองได้เวลาขยับจับคมปากกามาลองของสู้กับกระบอกปืนที่มันยิงภาษีเป็นกระสุนคืนสนองเฮ้ยกูมองอนาคตประเทศไม่ออกเลยวะอย่าบอกว่าเก่งเลย บริหารกระจอกจัง พวกมึงจะดองชาติเอาไว้อีกยี่สิบปีจริงนะ แล้วมันจะชิบหายซะก่อน คนจนจะนอนตายห่าไหม รู้กันไว้ซะว่าเสียงพวกคุณแม่งมีค่า อย่ายอมให้พวกมันตีตราว่ามึงเป็นแค่ทาสหรือขี้ข้าก่อนตกเป็นเหยื่อในกับดักแห่งความสงบของผู้ล่ากูเลยเขียนบรรจงบรรเลงเป็นเพลงจะลองให้พวกคุณรู้ว่า
เอาไงกันดีละคนไทยเพื่อให้เรื่องราวเรื่องนี้จบเอาไงกันดีละคนไทยเพื่อให้พวกเราไม่ผ่านพบเอาไงกันดีละคนไทย
เอาไงอะ มึงจะเอาไงวะ รออะไร
เออ
ยี่
เอาไงกันดีละคนไทยเพื่อให้เรื่องราวเรื่องนี้จบเอาไงกันดีละคนไทยเพื่อให้พวกเราไม่ผ่านพบเอาไงกันดีละคนไทย
เอาไงอะ เอาไงมะ
เออ
เออ ความจริงจะตื่นก็เหมือนหลับ หูตาไม่มืดบอดติดตามสอดส่องตัวที่คุณขยับมันก็จ้องจะจับอยู่ตลอด fake news อย่าเชื่อแดงบอกตะแบงออกมาได้ไม่อายปากพวกแม่งต่างหากที่ไม่มีเครดิตยังไม่น่ามาห่วงกูโดนหลอกชาวโชว์เรื่องพันธมิตรมืดคดีทุจริตวัน เอ็ม บี ดี มีอะไรจะแท้ก็รีบแท้อย่าปล่อยให้รอเป็นปีๆในจะที่ดินปรินาทั้งมนัสรัฐมนตรีขายยาจะเข้าอีรอบเดิมๆไหมที่ปล่อยขี้ทิ้งไว้ค้างคาแม่งสองมาตรฐานวะมึงใช้อะไรเป็นบรรทัดฐานวัดโตจีนยังไม่เคลียร์สลิมยังไงเชียร์จนกระทั่งอีกฝ่ายจบยุคพักตัวเหี้ยเป็นผ่านในสภายุกยับเรื่องราวในค่ายดูลึกลับนักรบเลือดซ้ายต้องหายสาบสูญเป็นเพราะตั้งคำถามและทึกทัก ลองใช้ความคิดให้มันลึกนักกี่ผู้กล้าจะหายไปทำไมลุกพร้อมประชาธิปไตยที่พวกมึงยึกยักกูต้องทนขอทานสักกี่คำร้องเลิกเสียที่เลิกยอมรับภาพฝันลวงตาที่มันจำลองตอนนี้กูได้ทำหน้าที่สำเร็จเสร็จสับด้วยการส่งเสียงผ่านคำกลอน
เอาไงกันดีแล้วคนไทยเพื่อให้เรื่องราวเรื่องนี้จบเอาไงกันดีแล้วคนไทยเพื่อให้พวกเราไม่ผ่านพบเอาไงกันดีแล้วคนไทย
เอาไงอ่ะ มึงจะเอาไงวะไอ้สัตว์
เอ
ตื่นสักทีดิเหี้ย
ย เอาไงกันดีแล้วคนไทยเพื่อให้เรื่องราวเรื่องนี้จบเอาไงกันดีแล้วคนไทยเพื่อให้พวกเราไม่ผ่านพบ
เอาไงวะ มึงจะเอาไง
เอาไงกันดีแล้วคนไทย
ฮะ รออะไรนะ
เอ
มึงรออะไร หรือต้องรอเสียงลั่นไก
ย
มันดังแทนนาฬิกาปลุกหรือต้องให้เลือดรังรถถนนฉุดจิตสำนึกให้คุณตื่นหรือรอควันไฟจากห้างดังบทบังแสงแห่งความสุขรีบลุกขึ้นมาสักทีไอ้สัตว์นี่มันหกปีแล้วที่มึงทนฝืนหรือพวกคุณต้องรอให้ทุกคนทุกระทมจนขมขื่นน้ำผึ้งที่หยดลงมาจากคำหวานจะซุกมีดโกนแอบซ่อนอยู่ฤทธิ์ของยาพิษอย่าลงคิดว่าสุราที่ชาวประชาวนดื่มและพวกคุณเข้าใจทิฏฐุและประทานและจะรู้อะไรที่ปลุกกูจนตื่น เพื่อให้เรื่องราวนี้มันจบ เมื่อไรจะผ่านพบ รอเฮียอะไร
เอาไงกันดีละคนไทย
เอาไง
เอาไงกันดีละคนไท
รอเฮียอะไร
ย เอาไงกันดีละคนไทย
รอเฮียอะไร มาฟักเลย